เชื่อไหมครับว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับการเงินแล้วก็การพัฒนาตัวเองเป็นหลักเนาะในช่อง แต่จริงๆแล้วหนึ่งในทักษะที่เปลี่ยนชีวิตผมมากที่สุดเลยนะ คือทักษะการตลาดและการขายครับ เพราะความรู้ด้านการพัฒนาตัวเองมันทำให้ผมจัดระเบียบชีวิตตัวเองได้ ส่วนความรู้ด้านการเงินทำให้ผมจัดระเบียบเงินตัวเองที่ได้มาได้ดีขึ้น แต่ความรู้ด้านการขายและการตลาดเนี่ยมันช่วยให้ผมทวีคูณรายได้ตัวเองเป็น สิบ เท่า จนมีเงินไปลงทุนต่อยอดเนี่ยเยอะขึ้นมากๆ แล้วก็เติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งอาจารย์ของผมในเรื่องนี้นะครับก็คือหนังสือ ห้า เล่มนี้เลยนะ เล่มที่หนึ่งครับ Tested Selling เดชคัมภีร์ลับนักขายนอกตำรา เล่มที่สองคือเล่มนี้ครับ เสียงย่างเนื้อ เล่มที่ สาม ขายดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องยิงแอด เล่มที่ สี่ รู้แค่นี้ขายดีทุกอย่าง และเล่มที่ ห้า ครับ ขายร้อยคนซื้อ เก้าสิบเก้า คน ซึ่ง ห้า เล่มนี้ผมเรียกมันว่าเป็นเซตเสกเงินของผมเลยนะ เพราะเป็น ห้า เล่มที่ผมอ่านซ้ำบ่อยมากๆ เพื่อหาไอเดียและก็พัฒนาทักษะการตลาดการขายตัวเอง ไว้ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกว่าอยากมีรายได้มากขึ้น อยากได้เงิน ผมก็จะหยิบหนังสือเล่มพวกนี้แหละมานั่งทบทวนนั่งอ่านซ้ำแล้วก็เอาเทคนิคต่างๆในหนังสือเนี่ยมาดัดแปลงเป็นบทความลงเพจเพื่อขายของ ดัดแปลงมาเป็นคอนเทนต์สอดแทรกเข้าไปในคลิปวิดีโอ หรือไม่ก็เอามาใช้กับธุรกิจงานขายของผมแบบตรงๆเลย แล้วมันก็ทำให้ผมหาเงินได้มากขึ้นจริงๆ มีเงินไหลเข้ากระเป๋าเหมือนกับสั่งได้ แถมที่สำคัญคือลูกค้าเต็มใจที่จะซื้อของกับเราด้วย ไม่ได้ไปหลอกอะไรใครมา ที่ผมชอบเซตห้าเล่มนี้มากๆ เพราะเขาสอนจิตวิทยาการนำเสนอในรูปแบบที่ทำให้เขาอยากตัดสินใจให้เงินเรา โดยที่เขาเต็มใจไม่ต้องไปหลอกใคร เราก็รวยลูกค้าก็ได้คุณค่า win-win ทั้งสองฝ่าย และในคลิปนี้ครับผมจะมาสรุปเทคนิคที่ถูกใช้บ่อยมากๆในเซตหนังสือเสกเงินอันเนี้ยมาให้ทุกคนฟังกันมาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับอยู่ข้างเดียวกับลูกค้า เวลาที่คนเราจะซื้ออะไรสักอย่างครับเขาต้องมีเชื่อสามเชื่อก่อน คือเชื่อในคนขาย เชื่อในบริษัท และเชื่อในสินค้า อันนี้เป็นหลักการขายจากจอร์แดนเบลฟอร์ดเลยนะครับสุดยอดนักขายจากไอ้หนังเรื่อง Wolf of Wall Street เนี่ยผมดูบ่อยมากเลยเรื่องนั้น ซึ่งในข้อแรกนี้ครับเป็นขั้นตอนของการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเชื่อในคนขายหรือว่าเชื่อในตัวเรา ซึ่งวิธีการสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยเอาจริงมันก็มีหลายแบบนะเราอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานมากเลยใช่ไหมเป็นหมอเป็นทนาย หรือว่าเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาราเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเป็นอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้คนเชื่อในตัวเราได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้ วิธีการทำให้อีกฝ่ายเชื่อในตัวคุณมากขึ้นคือสนใจในตัวอีกฝ่ายครับคือเราต้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ข้างเดียวกับเขาเราเป็นพวกกันอยู่ฝั่งเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเรามาเพื่อที่จะขายอย่างเดียวมาเพื่อจะเอาเงินจากเขาอย่างเดียว เราก็ถามเรื่องของเขาถามงานที่เขาทำถามปัญหาที่เขามีถามงานอดิเรกถามชีวิตประจำวันถามเรื่องที่เขาสนใจนึกออกใช่ไหมและพอเราถามเขาก็เล่าเล่าเล่าพอเขาเล่าเราก็ตั้งใจฟังแบบตั้งใจฟังจริงๆนะเพื่อเก็บข้อมูล และเพื่อสร้างความเชื่อใจในเวลาเดียวกันเพื่อให้เขารู้สึกว่าอ๋อเรากำลังตั้งใจฟังเพื่อที่จะหาสิ่งที่เราจะมาแก้ปัญหาให้เขา มีตัวอย่างหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ครับรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างดีมากๆเลยเขาให้คุณลองนึกถึงหมอก็ได้ครับเวลาที่คุณไปหาหมอเนี่ยอะไรที่ทำให้คุณเชื่อใจว่าเขาจะรักษาคุณได้ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกล้าที่จะกินยาที่หมอให้มาเพราะเขาเรียนมาใช่ไหมนั่นก็ถูกแต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณเชื่อใจเขา มากๆเวลาที่เขาจ่ายยามาคือหมอเนี่ยเขาถามคำถามคุณก่อนใช่ไหมและถามเยอะด้วยคุณลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณเปิดประตูเดินเข้าไปหาหมอเนี่ยแล้วหมอก็มองหน้าคุณแล้วก็บอกว่าเออดูทรงแล้วคุณต้องกินยานี้นะเอาไปเลยหายแน่นอน สองพัน บาท ถ้าแบบเนี้ย <laughs> คุณจะกล้ากินยานั้นไหมครับ อยู่ๆก็ยัดเยียดยามาให้แล้วก็ให้กินเลยยังไม่ถามอะไรสักคำ แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ย เวลาที่เราทำสินค้าขายสินค้าขายบริการเนี่ย หลายคนยังเผลอทำแบบนั้นอยู่ไง ลูกค้าเดินมาก็จะยัดเยียดสินค้ายัดเยียดบริการให้อย่างเดียวเลยจะให้ซื้อทันทีจะให้ซื้อลูกเดียว มันยังไม่ได้ผ่าน process การสร้างความเชื่อใจสร้างความสนใจเลยนึกออกไหมลองทำตัวเป็นหมอก่อนก็ได้ เวลาไปเจอหมอหมอเขาก็จะถามเราก่อน เอ้า เป็นอะไรมา เป็นนานหรือยังอาการเป็นไงบ้าง ลองรักษาอะไรยังไงแล้วบ้าง ลองทำยังไงแล้วบ้าง เวลาเราขายของเนี่ยแทนจะพุ่งหน้าเข้าไปบอกเขาเลยว่าสนใจตัวไหนบอกได้นะคะ หรือว่าเขาเดินมาจับสินค้าปุ๊บเราพูดเลยตัวนี้ร้อยหนึ่งค่ะ แบบยัดเยียดให้ลูกค้าเลย ลองเข้าไปถามแบบชวนคุยเหมือนเข้ามาช่วยเขาก่อนก็ได้ ว่ามันเหมาะกับเขาจริงๆไหม เขาจะรู้สึกว่าเราอยู่ข้างเดียวกัน เราอยู่ข้างเขา เขาเดินมาดูกางเกงอยู่แล้วก็เดินไปบอกว่าอ่ะปกติพี่แต่งตัวแบบไหนล่ะคะ หรือไม่ก็บอกว่าอ๋อพี่ดูกางเกงอยู่เหรอคะ ตอนนี้กำลังหากางเกงแบบไหนอยู่ เป็นแบบไปเที่ยวแบบทำงานหรือว่าไปได้ทั้งสองอย่าง เหมือนกับเพจสมองไหลอะครับพี่นาฟิตเนี่ย อันนี้เป็นอาจารย์ของผมอีกคนหนึ่งเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เวลาที่มีคนทักไปขอซื้อหนังสือหรือว่าขอซื้อคอร์สกับพี่นาฟิสเนี่ยเขาไม่ได้ขายให้ทันทีนะเขาจะถามคุณก่อนว่าเออคุณลูกค้าทำธุรกิจอะไรเหรอคะเป้าหมายคืออยากทำอะไรเหรออยากเพิ่มยอดขายอยากทำการตลาดอยากสร้างตัวตนเขาถามก่อนแล้วเขาค่อยแนะนำอ่ะงั้นหนังสือเล่มนี้เหมาะกับพี่เลยอ่ะงั้นคอร์สอันนี้เหมาะกับพี่เลย การทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราอยู่ข้างเดียวกับเขาจะทำให้เขาติ๊กเชื่อที่หนึ่งได้ครับคือเชื่อคนขาย ซึ่งมันดันเป็นเชื่อที่สำคัญที่สุดในทั้งสามเชื่อซะด้วย ข้อที่สองนะครับเชื่อมั่นในสิ่งที่แนะนำมากๆ ถึงแม้เราจะทำให้เขาเชื่อในตัวคนขายอย่างเราแล้วนะแต่ถ้าเราพูดแบบ monotone พูดจาน่าเบื่อน่าเบื่อพูดแบบไม่กล้าแนะนำดูไม่มั่นใจดูไม่กล้าขายดูกล้ากล้ากลัวกลัวมันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของสิ่งที่คุณขายอยู่เนี่ยฮวบลงมาได้เลยนะเพราะนอกจากเชื่อในตัวคนขายแล้ว มันยังเหลือเชื่ออีกสองเชื่อที่คุณต้องติ๊กให้ได้คือเชื่อในบริษัทและเชื่อในสินค้า ลูกค้าต้องรู้สึกว่าบริษัทที่นำสินค้านั้นมาขายหรือว่าที่ผลิตสินค้านั้นเนี่ยมันน่าเชื่อถือ และก็รู้สึกได้ว่าสินค้าเนี่ยมันดีจริงๆ มันแก้ปัญหาเขาได้จริงๆ ซึ่งหนึ่งในวิธีที่เราทำได้ง่ายที่สุดครับคือการควบคุมน้ำเสียงของเราเนี่ยแหละโทนเสียงเนี่ยมันมีผลมากนะต่อการนำเสนอเนี่ยต่อความน่าเชื่อถือของเรา อันนี้จอร์แดนเวลฟอร์ดเขาก็ขยี้เขาก็เน้นมากๆเหมือนกัน ถ้าคุณทำน้ำเสียงกล้ากล้ากลัวกลัวพูดไม่ชัดถ้อยชัดคำเขาก็จะรู้สึกว่าขนาดไอ้คนขายมันยังดูไม่ค่อยมั่นใจเลย แล้วฉันจะเอาอะไรไปมั่นใจนึกออกใช่ไหมคุณลองนึกถึงเวลาที่คุณแนะนำอะไรสักอย่างให้เพื่อนดูดิคุณเคยไหมแบบไปดูหนังมาแล้วมันสนุกมากเลยโอ้โหหนังเรื่องนี้ดีมากหนังอนิเมะอันนี้ดีมากการ์ตูนอันนี้ดีมากเฮ้ยอยากแนะนำให้เพื่อนดู คุณก็จะแบบเฮ้ยมึงมันดีมากแม่งโคตรสนุกแม่งโคตรมันถ้ามึงไม่ได้ดูนะแม่งพลาดสุดๆกูแนะนำให้มึงดูเลย บอกเลยมึงไม่ผิดหวังแน่นอนกูดูไปเนี่ยร้องไห้ไปสามรอบเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะไปดูซ้ำอีกเนี่ยเห็นไหมมันอินนะคุณคุณคุณอินมากกับการนำเสนอหนังเรื่องนั้นให้เพื่อน คุณไม่มีความเขินไม่มีความอายไม่ได้กล้ากล้ากลัวกลัวอะไรเลย แต่พอดันมาเป็นการขายมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณดันกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้านำเสนอทำตัวเหมือนไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองกำลังนำเสนออยู่ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ดีจริง ริงๆและคุณก็อยากจะแนะนำให้เขาจริงๆเนี่ยแหละครับคุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่ขายและส่งต่อพลังงานเนี่ยให้เขารับรู้ด้วยยิ่งถ้าเกิดคุณมีข้อมูลอะไรที่มันจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าเราได้เนี่ยใส่เข้าไปด้วยครับตัวเลขยอดขายปีที่แล้วตัวอย่างลูกค้าที่ใช้แล้วได้ผลตัวอย่างผลลัพธ์ที่มันดีมากๆคู่ค้าของบริษัทที่เป็นบริษัทดังๆหรือว่าประเทศที่คุณนำเข้าสินค้าเข้ามาเนี่ยมันน่าเชื่อถือขนาดไหนก็แนะนำให้เขาเห็นด้วยอะไรพวกนี้ครับจะช่วยคุณติ๊กสองเชื่อที่เหลือได้ง่ายขึ้นคือเชื่อในบริษัทและเชื่อในสินค้าข้อที่สามครับแสดงออกให้ชัดเจนว่าเรามาเพื่อช่วยเขาแก้ปัญหาในหนังสือขายร้อยคนซื้อเก้าสิบเก้าคนเนี่ยเขาใช้คำว่าช่วยขายไม่ใช่ขอให้เขาช่วยซื้อซึ่งผมชอบคำนี้มากๆเลยนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากทำธุรกิจให้มันยั่งยืนเนี่ยเราต้องทำตัวเหมือนกับว่าเรามาช่วยขายของที่แก้ปัญหาให้เขาไม่ใช่มาขอให้เขาช่วยซื้อสินค้าของเราเนื่องจากผมเองเนี่ยก็อยู่ในสายงานการขายเนาะมันทำให้ผมชอบสังเกตลักษณะวิธีการขายของนักขายในชีวิตประจำวันของผมอยู่บ่อยๆเวลาที่ผมไปเดินห้างไปบรรยายไปทำนู่นทำนี่เนี่ยผมก็จะคอยฟังคอยสังเกตคอยดูและผมสังเกตได้ว่ามีนักขายหลายคนครับที่ใช้วิธีการนำเสนอแบบช่วยซื้อหนูหน่อยนะช่วยซื้อผมหน่อยนะครับช่วงนี้ขายไม่ได้เลยช่วยกันหน่อยนะซึ่งมันก็ใช้ได้เลยครับมันใช้ได้เลยแหละใช่ไหมมันขายได้ด้วยแต่มันไม่ยั่งยืนเพราะถ้าเกิดเราไปขอให้เขาช่วยซื้อเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรามีสถานะต่ำกว่าเขาและคนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็มีเหตุผลชัดเจนเลยว่าเขาซื้อเพราะเขาช่วยไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้หรือว่าซื้อเพราะมันไปแก้ปัญหาให้เขาได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้ซื้อไปตลอดคนส่วนมากเขาก็ซื้อทีเดียวแล้วก็ไม่ซื้ออีกเลยใช่ไหมคนอะไรจะช่วยเราได้ตลอดไปไม่มีทางอารมณ์เหมือนการเข้าหาคนนะครับถ้าเกิดเราเข้าหาคนอื่นด้วยความน่าสงสารเนี่ยไปขอให้เขาช่วยใช้ความลูกอ้อนลูกน่าสงสารเนี่ยเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจริงๆนะแต่เขาจะช่วยเราถึงแค่จุดหนึ่งเท่านั้นแหละแล้วสุดท้ายเราก็จะไม่ได้อะไรอีกเพราะเขาก็ทนไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องไปดูแลชีวิตตัวเองเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราเข้าหาคนด้วยความสามารถเข้าไปแบ่งเบาภาระเข้าไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแบบเนี้ยเราจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีคู่ค้าช่วยดูแลกันและกันไปแบบตลอดเลยเพราะฉะนั้นเวลาขายของครับอย่าทำตัวเหมือนมาขอให้เขาช่วยซื้อหน่อยอย่ากดตัวเองให้ต่ำแต่ต้องเชื่อมั่นว่าของที่เรานำเสนอเนี่ยมันดีมันเข้ามาแก้ปัญหาเขาได้มันเข้ามาช่วยทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นส่วนตัวเราเนี่ยก็คือมาช่วยขายของเนี่ยให้กับเขามาช่วยทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นพอมองแบบนี้เราจะกล้านำเสนอสินค้ามากขึ้นมั่นใจในสินค้ามากขึ้นแล้วก็เลิกมองตัวเองต่ำกว่าลูกค้ามากเกินไปและสุดท้ายเราก็จะติ๊กช่องเชื่อสามเชื่อได้ง่ายขึ้นนั่นเองข้อที่สี่ครับคนไม่สนว่าสินค้าคืออะไรเขาสนแค่ว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงนี่เป็นบทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตการขายแล้วก็วิธีคิดในการนำเสนอสินค้าของผมไปสิ้นเชิงเลยนะซึ่งเป็นบทเรียนที่มาจากหนังสือสองเล่มนี้ครับ Tested Selling กับเสียงย่างเนื้อผมยกให้สองเล่มนี้เป็นคัมภีร์การขายที่ถึงแม้ราคาจะสูงหน่อยนะแต่ว่าคุ้มมากๆที่ซื้อมาเพราะอ่านได้หลายรอบสุดๆถ้าในหนังสือเนี่ยข้อนี้เขาจะใช้คำว่าอย่าขายเนื้อแต่ให้ขายเสียงย่างเนื้อเพราะสุดท้ายแล้วคนเขาไม่ได้สนหรอกครับว่าสินค้าหรือบริการนั้นจะเป็นอะไรเขาสนแค่ว่าเขาจะได้รับอะไรจากสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาอธิบายส่วนประกอบองค์ประกอบล้านแปดอะไรที่มันไม่ได้สำคัญในสายตาลูกค้าก็ได้ครับเพราะต่อให้เราจะภาคภูมิใจในรายละเอียดตรงนั้นแค่ไหนเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญในสายตาลูกค้าจริงๆก็คือผลลัพธ์ที่เขาจะได้แค่นั้นเลยเหมือนในตัวอย่างหนังสือเนี่ยเขาพูดถึงการขายเนื้อใช่ไหมคุณลองนึกดูนะถ้าเกิดคุณไปซื้อเนื้อแล้วพ่อค้าหยิบเนื้อชิ้นแดงๆสดๆเลยมาตั้งให้คุณดูแล้วก็บอกว่าอ่ะอันนี้เนื้อส่วนนี้อันนี้เนื้อส่วนนี้อันนี้เนื้อส่วนนี้กับพ่อค้าคนที่สองครับหยิบเนื้อขึ้นมาตั้งแล้วก็สไลด์ส่วนเล็กๆเนี่ย ย่างต่อหน้าคุณเลยพร้อมกับพูดว่าเนี่ยนะครับเนื้อส่วนนี้มันจะมีความหอมมีความมันของมันเวลากินเนี่ยกลิ่นเนื้อจะขึ้นจมูกมาชัดเจนมากเลยยิ่งเคี้ยวก็จะยิ่งมีน้ำของเนื้อออกมาหรือพ่อค้าจะบอกว่าอันนี้นะครับเป็นเนื้อ prime grade อย่างดีเลยมีไขมันแทรกเนื้อนุ่มละลายในปากเวลาที่คุณกินเข้าไปเนี่ยเหมือนกินเนยเลยนึกออกไหมแต่เป็นเนยที่มีรสชาติของเนื้อแล้วก็กลิ่นของเนื้อพอเขาพูดแบบนี้คุณว่าแบบไหนจะทำให้คุณอยากซื้อมากกว่ากันจะขายสกินแคร์เอาเวลาไปพูดว่าโอ้อันนี้นะครับมีส่วนผสมของวิตามินอันนี้สารนู้นสารนี้สารนั้นลูกค้าเขาไม่ได้รู้เรื่องไปกับคุณหรอกครับเขาอยากรู้แค่ว่าเขาจะขาวไหมเขาจะหายจากสิวไหมเขาจะลดริ้วรอยได้ไหมรูขุมขนเขาจะกระชับขึ้นได้ไหมการพูดไปถึงสารข้างในเนี่ยเอาจริงมันก็ดีนะพูดบ้างก็ดีแต่อย่าไปโฟกัสกับมันนานเกินไปพูดถึงผลลัพธ์ที่เขาจะได้เยอะๆดีกว่าโฟกัสไปที่การทำให้เขาเห็นภาพด้วยนี่นะคะพี่พี่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างใช่ไหมพี่ลองเอามาสก์หน้าอันนี้ไปใช้นะคือตัวนี้เนี่ยมันมีสารอันนี้อันนี้อันนี้พี่เอาไปนะแล้วก็มาสก์หน้าทิ้งไว้ก่อนนอนพอผ่านไปสักสิบนาทีเนี่ยมันก็จะเริ่มรู้สึกตึงๆและพี่ก็ไปล้างออกหนูบอกเลยพี่จะรู้สึกทันทีเลยว่าหน้าเนี่ยมันนุ่มขึ้นมันเนียนขึ้นและพอพี่ใช้ไปเรื่อยๆนะสักกระปุกนึงเนี่ยจะเริ่มเห็นผลชัดและคือหน้ามันจะเนียนรูขุมขนจะเล็กลงและพอผ่านไปสัก สองสาม กระปุกเนี่ยบอกเลยว่าหน้าพี่จะดีขึ้นเยอะแน่นอนตอนนี้เนี่ยมีโปรซื้อสองแถมหนึ่งพอดีเลยพี่พี่สนใจซื้อเป็นเซตไปเลยไหมคะเราทำให้เขาเห็นภาพดิว่าเขาได้ไปเนี่ยเขาจะใช้มันยังไงแล้วก็ชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงมันน่าซื้อกว่ากันเยอะเลยครับไม่ว่าคุณจะขายอะไรลูกค้าเขาไม่ได้สนใจขนาดนั้นครับว่าคุณมีส่วนผสมอะไรบ้างเวลา present ส่วนผสม present วัสดุเนี่ย present แค่พอประมาณเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือแต่อย่ามากเกินไปจนมันน่าเบื่อเราเอาเวลาเนี่ยไปโฟกัสกับการทำให้เขาเห็นภาพดีกว่าว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นยังไงจากการซื้อของของเราแบบนี้จะกระตุ้นให้เขาควักเงินได้มากกว่าเยอะเลยครับข้อที่ห้านะครับทำให้ข้อเสนอมันดีมากๆจนการปฏิเสธเนี่ยดูเป็นสิ่งที่โง่ไปเลยอันนี้เนี่ยเอาจริงมันไม่มีอะไรมากเลยนะแต่การจะทำได้เนี่ยต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดหนึ่งถ้าใครเคยอ่านหนังสือ Above Average ของผมนะครับจะมีส่วนหนึ่งที่ผมเล่าว่าถ้าเกิดเราอยากทำอะไรแล้วต้นทุนในการเริ่มมันน้อยมากจนแทบไม่มีเลยแต่ถ้าเกิดมันสำเร็จขึ้นมาแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลสิ่งนั้นน่ะเราควรทำมันเหมือนกับการเปิดเพจเขียนบทความใช่ไหมต้นทุนไม่มีเลยแต่ถ้าสำเร็จเพจดังชีวิตเปลี่ยนถ้าอะไรที่เป็นแบบนั้นมันก็น่าตัดสินใจที่จะลองดูเพราะถ้ามัน work ชีวิตเปลี่ยนถ้าไม่ work เราก็แค่เท่าเดิมเราก็สามารถเอาหลักการเนี่ยครับมาใช้กับการขายได้เพียงแต่ว่ามันต้องมีความคิดสร้างสรรค์นิดนึงในการทำข้อเสนอออกมาเพราะเราต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการรับข้อเสนอนี้เขาไม่เสียอะไรเลยและถ้ามัน work ขึ้นมาชีวิตเขาจะเปลี่ยนยากไหมฟังดูงงนะแต่ถ้าเกิดเราทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้นะเขาจะตัดสินใจซื้อแน่ๆเพราะการปฏิเสธมันจะฟังดูเป็นเรื่องที่โง่มากๆกูจะปฏิเสธมันทำไมข้อเสนอมันดีขนาดนี้เผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะว่าข้อเสนอที่ดีขนาดนั้นมันเป็นยังไงผมจะยกตัวอย่างให้ฟังมีนักธุรกิจคนหนึ่งครับที่ผมติดตามอยู่ครับชื่อว่าเรนโซเกวาร่าคนนี้เขาทำเอเจนซี่การตลาดครับที่เขาเป็นแบบบริการเข้าไปโปรโมทสินค้าเข้าไปยิง ad เข้าไปทำการตลาดให้กับลูกค้าซึ่งค่าบริการของเรนโซเนี่ยสูงกว่าลูกค้าอื่นพอสมควรเลยนะแต่ก็ยังมีลูกค้าอยู่ตลอดอยากรู้ไหมเพราะอะไรลองมาฟังข้อเสนอของเรนโซเวลาที่เขาปิดการขายลูกค้ากันครับเวลาที่เขาประชุมกับลูกค้าแล้วถึงส่วนของการปิดการขายแล้วเนี่ยเขาจะบอกอ่ะเอาละทีนี้คุณก็เห็นแล้วนะว่าผมช่วยคุณได้ยังไงบ้างเราจะมาติดจรวดให้กับธุรกิจของคุณกันครับบริการของผมเนี่ยอยู่ที่ หกพัน ดอลลาร์ต่อเดือนลูกค้าก็จะแบบโหแพงจังเลย หกพัน ดอลลาร์ต่อเดือนและเรนโซก็จะแบบว่าเอ้ยไม่เป็นไรครับเราจะให้คุณแบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ได้เดือนละ หกพัน เหรียญใช่ไหมคุณจ่ายแค่สัปดาห์ละ หนึ่ง พันห้าร้อย เหรียญพอ โดยที่คุณจ่ายไปแค่สัปดาห์แรกก่อนนะ จ่ายไปแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ก่อน แล้วภายในสัปดาห์นั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะถึงงวดจ่ายงวดที่สอง เราจะทำเงินให้คุณ สามพัน ดอลลาร์ให้ได้ เพราะเราเชื่อว่าทีมเราเก่งจริง พอคุณทำเงินก้อนนั้นได้ คุณค่อยแบ่งส่วนหนึ่งมาจ่ายงวดที่สองให้กับเรา แล้วก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกสัปดาห์ ซึ่งถ้าเกิดคุณจ่ายงวดแรกมาแล้ว และภายในหนึ่งสัปดาห์เราทำเงินให้คุณได้ไม่ถึง สามพัน ดอลลาร์ เราคืน หนึ่งพันห้าร้อย ที่คุณจ่ายมาทั้งหมดเลย แล้วเราไม่ต้องคุยกัน เพราะฉะนั้นผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะ ถ้ามันไม่ work คุณไม่เสียอะไรเลย แต่ถ้ามัน work เราจะรวยไปด้วยกัน ฟังดูแฟร์ไหมครับ ลูกค้าจะแบบโอ้ยเยี่ยมเลยนี่ฉันไม่มีความเสี่ยงเลยนี่นะ โอเค ใช่เลย งั้นมาลุยกัน นี่คือตัวอย่างของข้อเสนอที่ฟังดูดีมากๆ จนการปฏิเสธฟังดูเป็นเรื่องที่โง่ไปเลย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับสั้นๆ คือมันเคยมีบริษัทฟูกที่นอนอันหนึ่งครับที่มีแคมเปญให้ลูกค้าเอาฟูกที่นอนไปนอนได้เลยฟรีๆแบบไม่คิดตังค์แค่สั่งทางออนไลน์ก็จะมีคนเอาฟูกที่นอนเนี่ยไปติดตั้งให้ม้วนของเก่าเก็บปูให้ใหม่และนอนฟรีไปเลยสามเดือน หลังจากผ่านไปสามเดือน ถ้าไม่ชอบเราจะเอาคืนไป และคุณไม่เสียตังค์สักบาทแต่ถ้าชอบคุณก็แค่จ่ายเงินมาแล้วก็นอนไปเลยยาวๆคุณไม่เสียหายอะไรเลยกับการนอนครั้งนี้เนี่ยข้อเสนอที่ดีและสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับเขามั่นใจในสินค้าเขามากไงพอคนได้ไปนอนมันสบายจริงมันนอนดีจริงๆแล้วคนเรานะครับธรรมชาติคนเราเนี่ยพอได้นอนที่นอนใหม่เนี่ยผ่านไปสามเดือนคือมันชินแล้วไงใช่ไหมมันชินแล้วเขาก็ขี้เกียจเปลี่ยนใหม่แล้วไหนจะต้องมานัดช่างนัดอะไรอีกเสียเวลาติดตั้งเสียเวลาโยกย้ายจ่ายตังค์ไปเลยให้มันจบๆบริษัทที่นอนอันนี้ก็เลยสร้างยอดขายได้เยอะมากๆจากแคมเปญอันนี้ครับก็เลยจะเห็นได้ว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ได้ง่ายนะมันดีมากแต่มันไม่ได้ง่ายมันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดนึงในการคิดขึ้นมาแต่ถ้าเกิดทำได้อะไรอะไรมันจะดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับข้อที่หกนะครับไม่มีคำว่าแพงกับไม่แพงมีแต่คุ้มกับไม่คุ้มอันนี้เสริมจากข้อที่แล้วแบบสั้นๆแล้วกันนะครับก็คือเวลาที่ลูกค้าบอกว่าแพงเนี่ยถ้าเกิดเราหาวิธีนำเสนอให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆได้และเขาอยากได้มันจริงๆเนี่ยเขาก็จะหาทางหาเงินมาซื้อกับเราให้ได้อยู่ดีครับในที่สุดเหมือนกับข้อเสนอของเรนโซที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้คือตีเป็นเงินไทยก็ สองแสน กว่าๆเลยนะแต่ด้วยวิธีการนำเสนอเนี่ยเขาทำให้มันรู้สึกว่าคุ้มได้แล้วก็กลายเป็นไม่แพงแล้วสมมติว่าผมเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดและผมคิดค่าปรึกษาในเดือนละแสนบางคนอาจจะบอกว่าโหแพงจังเลยเดือนละแสนเนี่ยและผมบอกว่าใช่ครับพี่เดือนละแสนเนี่ยอาจจะฟังดูแพงนะถ้าพี่มองเป็นแค่ตัวเลขแต่ถ้าเกิดผมบอกพี่ว่าพี่จ่ายผมเดือนละแสนและผมหาเงินเพิ่มให้พี่ได้เดือนละล้านพี่ว่าแบบนี้แพงหรือไม่แพงครับและดูจากผลงานที่ผมเคยทำได้กับลูกค้าที่ผมมีในมือเนี่ยพี่คิดว่าผมทำได้จริงไหมหรือบางคนอาจจะบอกว่าโหจ่ายประกันอะไรต้องปีละหลายหมื่นแพงจังเลยและผมบอกว่าใช่ครับพี่เงินหลักหมื่นเนี่ยถ้ามองแบบไวๆเนี่ยมันเป็นเงินที่เยอะนะแต่ถ้าผมบอกพี่ว่าการกันเงินไว้แค่ปีละหลักหมื่นในตอนนี้มันจะช่วยให้พี่ไม่ต้องไปนั่งเครียดนั่งวิ่งวุ่นหาเงินยืมคนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลหลักล้านในอนาคตแบบนี้พี่ว่าแพงไหมครับถ้าเกิดเราหาวิธีนำเสนอให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันคุ้มได้เนี่ยเขาจะหาวิธีมาจ่ายเงินให้กับเราได้ในที่สุดครับเหมือนคลินิกเสริมความงามอ่ะนึกออกใช่ไหมโหเอาจริงบางที่ราคาไม่ถูกเลยนะแต่บางคนเขาอยากทำมากๆอยากสวยมากๆอยากได้มากๆถึงขั้นยอมเป็นหนี้เพื่อเข้าคลินิกเลยก็มีรูดบัตรเครดิตเงินไม่พอก็รูดเอาเงินไม่พอก็กู้เอาแต่ว่าอยากสวยไงเพราะว่าในมุมของเขาเนี่ยการมีหน้าที่สวยขึ้นการมั่นใจในตัวเองมากขึ้นมันคุ้มค่ากับการเป็นหนี้มันคุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายไปมันอาจจะฟังดูน่าเศร้านิดนึงนะแต่นี่คือความเป็นจริงของโลกครับคนเราเนี่ยตัดสินใจด้วยอารมณ์เป็นหลักและถ้าอะไรที่อารมณ์เห็นว่ามันคุ้มเขาจะซื้อมันไม่มีแพงกับไม่แพงมีแต่คุ้มกับไม่คุ้ม แค่นั้นเลยครับ ข้อที่ เจ็ด ครับ อย่าพูดอย่างเดียวแสดงให้เห็นด้วย ถ้าเกิดผลลัพธ์ของสินค้าเราเนี่ยมันสามารถแสดงให้เขาเห็นได้เนี่ยห้ามพลาดที่จะแสดงให้เขาเห็นเด็ดขาดครับ เพราะคำพูดอย่างเดียวมันไม่แข็งแกร่งเท่ากับการกระทำอยู่แล้ว ยิ่งเราทำให้เขาเห็นได้ ข้อสงสัยในตัวสินค้าก็จะยิ่งน้อยลง เขาก็จะยิ่งเชื่อใจเรามากขึ้น เชื่อมั่นในสินค้ามากขึ้น มีตัวอย่างจากเพจสมองไหลนะครับเขาเล่าได้เห็นภาพมากๆเลย พี่นาฟิตเขาเล่าว่าเขาไปเดินดูเครื่องดูดฝุ่นและมีเซลล์มาถามว่าเออปกติพี่อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดเหรอครับบ้านใหญ่ไหมทำงานอะไรเห็นไหมหนึ่งเลยไม่เสนอขายก่อนนะแต่มาถามคำถามมาช่วยเลือกก่อน และพอตอบคำถามไปเขาก็นำเสนอเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายมา แล้วก็บอกนี่เลยครับถ้าพื้นที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยใช้ตัวนี้พอสบายมากเลย ไม่ต้องมาเดินลากสายให้น่ารำคาญสามารถเดินถือไปมาดูดฝุ่นได้เลย และประเด็นคืออะไรรู้ไหมระหว่างที่เขาพูดว่าไม่ต้องลากสายให้น่ารำคาญ เดินไปเดินมาถือดูดฝุ่นได้เลยเขาก็กดเปิดเครื่องแล้วก็เดินดูดฝุ่นโชว์ให้ดูเลย มันทำให้คนซื้อเนี่ยเห็นภาพตัวเองใช้งานมันจริง ๆ มากขึ้น แล้วพอลูกค้าถามว่าโอ้แต่แบบเนี้ยมันดูหนักนะกว่าจะดูดฝุ่นเสร็จเมื่อยพอดีคนขายก็บอกว่าคิดเหมือนกันใช่ไหมครับพอเป็นไร้สายมันต้องมีแบตเตอรี่ในตัว พอมีแบตแบบเนี้ยมันจะต้องหนักแน่เลยแต่เชื่อไหมครับว่าจริงๆมันไม่หนักเลยครับผู้หญิงตัวเล็กๆยังสามารถเดินดูดฝุ่นในห้องตัวเองได้สบายเลยและระหว่างที่เขาพูดแบบนี้เขาทำอะไรเขาหยิบเครื่องดูดฝุ่นยัดใส่มือลูกค้าให้เขาถือด้วยตัวเองเลยว่ามันไม่หนักเพราะคำพูดอย่างเดียวมันไม่แข็งแรงพอในการจะทำให้เขาเชื่อไงมันต้องทำให้เห็นจริงๆเนี่ยครับและสุดท้ายลูกค้าเขาก็ซื้อเครื่องดูดฝุ่นไปลองคิดดูเลยครับเวลาที่เราเปิดไลฟ์ Facebook เปิดไลฟ์ TikTok เนี่ยแทนที่เราจะมองแต่ในมุมผู้บริโภคฉันอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นลองมองในมุมผู้ขายดูบ้างว่าเขาใช้เทคนิคอะไร ผมเคยนั่งดูไลฟ์ขายผ้าอะไรสักอย่างที่มันซับน้ำได้ดีมากๆเลยระหว่างที่เขาพูดขายเนี่ยเขาก็เทน้ำลงโต๊ะแล้วก็โยนผ้าลงไปปั๊บแล้วก็ปาดปืดเดียวแห้งเลยเสร็จแล้วเขาก็เอาผ้าที่ซับน้ำเนี่ยไปบิดเบาๆปลื้บน้ำออกมารูปเต็มถังแล้วก็เช็ดต่อได้ทันที หรือว่าพวกไลฟ์ที่ขายน้ำยาขัดรอยบนรถใช่ไหมเขาก็เอาสีป้ายรถเอาไฟเผาแล้วก็นั่งขัดให้ดูกันสดๆเลยว่ามันขัดออกมันขัดง่ายหรืออย่างบางฮาซันนะเคยเห็นไหมที่เขาไลฟ์สดขายอาหารทะเลเวลาที่เขาไลฟ์เนี่ยเขาจะพูดว่าปลาของเขามันอร่อยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกุ้งแห้งเขาเนี่ยใส่ส้มตำอร่อยมากเลยปลาเส้นของเขาเนี่ยเอาไปทำได้หลายแบบมากเลยนะเอาไปนึ่งก็นุ่มเอาไปทอดก็กรอบและระหว่างที่เขาพูดเขาทำอะไรครับเขาเอาเตามาตั้งแล้วก็ทอดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินกันสดๆให้ดูเลยคนที่นั่งดูมันก็หิวมันก็อยากกินบ้างใช่ไหมเห็นแบบนี้ก็เลยสั่งซื้อมันซะเลยไงเนี่ยแหละครับหลักการของการอย่าพูดอย่างเดียวแต่ทำให้เห็นด้วย ข้อที่แปดนะครับชวนคุยในเรื่องที่อีกฝ่ายภูมิใจจะเล่าแล้วค่อยเชื่อมสินค้าเราเข้ากับจุดนั้นคนเราทุกคนครับจะมีเรื่องบางเรื่องที่มีพื้นที่พิเศษในหัวใจเราเสมอคุยกี่ครั้งก็สนุกจะให้เล่ากี่ครั้งก็เล่าได้จะให้พูดถึงกี่ครั้งก็ชอบพูดถ้าเราเจอเรื่องนั้นของเขาแล้วครับแล้วเราหาวิธีเชื่อมสินค้าของเราเนี่ยเข้าไปที่ส่วนนั้นของเขาให้มันยิ่งน่าภูมิใจเข้าไปใหญ่มันก็จะเพิ่มโอกาสให้เขาตัดสินใจซื้อได้มากขึ้นครับบางคนอาจจะบอกว่าโหผมเนี่ยรักลูกของผมมากเลยนะผมวางแผนไว้ให้หมดแล้วเนี่ยเตรียมเงินไว้พอมันเรียนจบก็กะจะซื้อรถให้สักคันนึงแล้วก็ให้เงินก้อนสักล้านหนึ่งให้ลูกมันเอาไปตั้งต้นชีวิตแล้วเวลาเขาเล่าเนี่ยเขาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่ได้วางแผนการเงินไว้ให้ลูกซะอย่างเพียบพร้อมแล้วก็จะมีตัวแทนประกันมาคุยกับเขาแล้วก็เสนอว่าโหสุดยอดมากเลยพี่พี่เนี่ยรักลูกพี่มากๆเลยนะวางแผนไว้ให้ครบถ้วนเลยเออพี่ผมรบกวนถามนิดนึงพี่เคยได้ยินเรื่องประกันสุขภาพแบบระยะยาวไหมครับถ้าพี่ทำตัวนี้ไว้ให้ลูกพี่ตั้งแต่ตอนเนี้ยพี่ก็จะจ่ายครบตอนลูกพี่เรียนจบพอดีและลูกพี่ก็จะมีความคุ้มครองไปยันแก่เลยนะพี่ไม่ต้องไปเสียเงินจ่ายประกันสุขภาพเองพี่ก็รู้ดีว่าพอเรียนจบมาทำงานเนี่ยประกันสุขภาพเป็นเป็นค่าใช้จ่ายที่แพ งแต่มันก็เป็นเรื่องจำเป็นถ้าพี่ทำตัวนี้ไว้และทำให้ลูกพี่ไม่ต้องไปหาประกันสุขภาพเองนะมันต้องเป็นของขวัญชิ้นยอดให้กับลูกพี่แน่ๆเลยครับเนี่ยเห็นไหมเราไปฟังเรื่องของเขาไงแล้วก็ไปจี้จุดในเรื่องที่เขาภูมิใจเพื่อไปทำให้เขาภาคภูมิใจในเรื่องนั้นมากขึ้นหรืออาจจะมีคนคนนึงครับเขาภาคภูมิใจในร้านอาหารของเขามากเลยหมดเงินตกแต่งหมดเงินจัดสวนจัดนู่นจัดนี่ตกแต่งไปตั้งเยอะร้านสวยมากๆดูดีมากๆเวลาว่างๆเขาก็ชอบมานั่งอยู่ที่ร้านตัวเองแล้วก็นั่งชมของตกแต่งในร้านเพราะว่าภูมิใจกับมันมากๆคุณอาจจะเป็นเอเจนซี่การตลาดสักเจ้าหนึ่งแล้วก็เดินไปบอกเขาว่าเฮ้ยพี่เนี่ยร้านพี่สวยมากๆเลยนะพี่ต้องภูมิใจในร้านพี่มากแน่ๆเลยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยภูมิใจมากเลยชอบมากตรงนู้นตรงนี้ทำเองทุกอย่างเลยนะโอ้พี่ทำไมพี่ไม่ป่าวประกาศให้คนรู้เยอะๆล่ะว่าแถวเนี้ยมันมีร้านอาหารที่สวยขนาดนี้อยู่น่านั่งขนาดนี้อยู่แถมอาหารก็ดูน่ากินมากๆเลยด้วยพี่ลองนึกดูนะแค่ตอนนี้ร้านพี่ก็สวยมากๆแล้วถ้าเกิดมันมีคนมานั่งเต็มร้านด้วยเนี่ยมันจะยิ่งน่าภูมิใจขึ้นขนาดไหนเอางี้พี่เดี๋ยวผมช่วยโปรโมทให้อาทิตย์หน้าพี่ว่างไหมเดี๋ยวผมนัดทีมงานเข้ามาถ่ายทำเดี๋ยวทำวิดีโอให้เลยเนี่ยครับคือการจี้ไปที่จุดที่อีกฝ่ายภูมิใจข้อที่เก้าครับผมยกตัวอย่างให้ตรงกับชีวิตของอีกฝ่ายอันนี้เสริมจากข้อที่แล้วแล้วกันนะครับสั้นๆคือต่อให้เราอาจจะยังหาเรื่องที่เขาภูมิใจที่จะเล่าสุดๆไม่เจอเนี่ยเวลาที่เราชวนคุยเราก็น่าจะพอจับจุดจับชีวิตเขาได้บ้างในระดับหนึ่งหรือเราอาจจะสามารถคาดเดาได้ว่าจุดที่เขากังวลคืออะไรจุดที่เขาให้ความสำคัญคืออะไรแล้วก็เอาส่วนนั้นมาเป็นจุดขายให้กับสินค้าเราแทนได้ครับเพราะเชื่อไหมว่าสินค้าถึงแม้จะเหมือนกันเด้เลยนะแต่ถ้าคนซื้อเป็นคนละคนวิธีการนำเสนอก็ไม่เหมือนกันนะสมมติคุณเป็นเซลล์ขายรถและคุณขายรถให้กับหนุ่มคนนึงอะเป็นหนุ่มแบบวัยรุ่นไฟแรงเลยชอบรถมากมีความรู้เรื่องรถพอสมควรพอเป็นคนนี้คนอาจจะนำเสนอในเรื่องของเครื่องยนต์ใช่ไหมแรงม้ารูปแบบการขับเคลื่อนอะไรพวกนี้พอไปเล่าเรื่องพวกนี้เขาอาจจะเข้าใจและก็สนใจเพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาชอบไงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดลูกค้าเป็นคุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวถึงแม้จะเป็นรถคันเดียวกันนะคุณอาจจะต้องข้ามไอ้พวกเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรพวกนั้นไปเพราะเขาไม่ได้สนใจคุณอาจจะต้องไปนำเสนอให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยพี่เห็นไหมเบาะหลังมันกว้างมากเลยนะลูกๆพี่นั่งได้สบายเลยหรือว่าท้ายรถเนี่ยมันกว้างนะพี่สามารถขนของขนต้นไม้เล็กๆเอาไปตกแต่งบ้านได้จะใส่รถเข็นก็ได้สองคันไว้พาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือคุณอาจจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ช่างใช่ไหมแล้วก็มีคนมาซื้อสว่านจะไปเจาะรูเพื่อทำชั้นวางของถ้าเกิดลูกค้าเป็นผู้ชายที่ดูแข็งแรงดูใช้เครื่องมือเป็นเนี่ยคุณก็ไปเล่าถึงพลังการเจาะเล่าถึงความแม่นยำได้เลยแต่ถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆถึงแม้จะเป็นสินค้าเดียวกันนะคุณอาจจะต้องนำเสนอไปในเวของการที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้น้ำหนักมันเบานะครับพี่มันถือง่ายแล้วแรงเจาะมันก็เยอะแต่ไม่ต้องกลัวว่าจะสั่นแรงนะเวลาเจาะเนี่ยมันสั่นไม่แรงเลยมันไม่กระเทือนมือไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วมือจะสากมือจะไม่นุ่มสว่านอันเนี้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยทำได้สบายเลยไม่ต้องเรียกคนมาช่วยอะไรแบบนี้ครับถึงแม้จะเป็นสินค้าเดียวกันแต่วิธีการนำเสนอก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคนฟังเป็นใครแค่นั้นเองข้อที่สิบครับอย่าถือการปฏิเสธเป็นจริงเป็นจังเวลาที่ลูกค้าปฏิเสธนะครับมันมีอยู่สองสาเหตุหนึ่งก็คือเขาปฏิเสธจริงๆกับสองคือเขายังไม่เชื่อใจมากพอหรือว่าไอ้เชื่อสามเชื่อเนี่ยมันยังไม่ถูกติ๊กก็คือเชื่อในคนขายเชื่อในบริษัทเชื่อในสินค้าเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าปฏิเสธนะครับอย่าเพิ่งปล่อยให้มันจบไปตรงนั้นลองถามต่ออีกหน่อยเผื่อว่าจะเจอสาเหตุที่แท้จริงเพราะถ้าเจอแล้วเราอาจจะยังแก้มันได้แต่ถ้าถามแล้วเขาไม่เอาจริงๆอ่ะเราก็แค่ปล่อยมันไป แต่ถามดูหน่อยไม่เสียหายครับถ้าเขาบอกว่าขอคิดดูก่อนก็แค่ลองถามว่าอ่ะพี่คิดเรื่องอะไรเหรอครับเผื่อผมจะตอบได้เลยหรือว่ากลับไปทำการบ้านมาให้เรื่องราคาหรือเปล่าครับหรือว่าเรื่องคุณภาพเพราะถ้าเป็นเรื่องราคาเนี่ยอ่ะแล้วก็วนเข้าเรื่องเดิมคือหาวิธีนำเสนอให้มันรู้สึกว่าคุ้มหรือเป็นเรื่องคุณภาพอ่ะงั้นก็หาวิธีนำเสนอให้เขารู้สึกว่าเขาจะได้ใช้มันจริงๆหรือเขาอาจจะบอกว่าอยากปรึกษาแฟนก่อนแสดงว่าแบบเนี้ยเราก็น่าจะพอรู้แล้วว่าแฟนมีผลต่อการตัดสินใจของเขางั้นพี่ลองเอาแฟนมาคุยด้วยเลยก็ได้ครับเพราะผมนำเสนอสินค้าเนี่ยมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้วให้ผมไปเล่าเองเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าพี่ไปเล่าให้แฟนพี่ฟังแบบเนี้ยถ้าเราขายแฟนเขาผ่านก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะซื้อมันเหมือนกันหรือถ้าเกิดเขาบอกว่าอยากปรึกษาแฟนก่อนลองถามเขาก็ได้ว่าเอ้ยพี่ไร้ของในที่พี่จะซื้อเนี่ยพี่ใช้เองหรือว่าแฟนใช้ถ้าพี่ใช้เองเนี่ยอาจจะไม่ต้องปรึกษาแฟนก็ได้เวลาแฟนพี่ซื้อของมาใช้เองเขาก็ไม่เห็นต้องปรึกษาพี่เลยใช่ไหมครับหรือถ้าเขาบอกว่าไม่สนใจเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่พี่บอกว่าไม่สนใจเนี่ยคือพี่ไม่สนใจส่วนไหนของสินค้าหรือเปล่าครับหรือว่าไม่สนใจทั้งหมดเลยเพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนให้เขาได้หรือว่าอาจจะหาวิธีนำเสนอให้มันน่าสนใจขึ้นได้อะไรแบบนี้ครับการถามสักนิดนึงต่อไปสักหน่อยนึงอาจจะช่วยเราหาสาเหตุที่แท้จริงของการปฏิเสธเขาได้หรือว่ายืดระยะเวลาให้เขาได้ลองคิดดูอีกสักหน่อยสุดท้ายเขาอาจจะไม่เอาอยู่ดีก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรอย่างน้อยก็ถือว่าเราได้ลองแล้วก็ได้พยายามเต็มที่ในการเพิ่มโอกาสให้มีการขายเกิดขึ้นดีกว่าปล่อยผ่านไปตั้งแต่แรกใช่ไหมครับข้อที่สิบเอ็ดนะครับทำให้เป็นเรื่องปกติอันนี้จะเป็นแนวจิตวิทยานิดนึงนะครับไม่ได้ยาวมากคือถ้าเกิดเวลาที่เรานำเสนออยู่เนี่ยและเราจะต้องถามหรือพูดในเรื่องที่อาจจะทำให้ลูกค้าไม่สบายใจได้ให้เราพยายามใช้น้ำเสียงและก็ท่าทางที่มันดูปกติมากๆจนลูกค้ารู้สึกว่ามันก็คงเป็นเรื่องปกติแหละมั้งแล้วก็ปล่อยผ่านไปเช่นเรื่องราคาถูกไหมถ้าเกิดสินค้าเรามันราคาถูกเนี่ยพอพูดราคาแล้วลูกค้าจะประทับใจเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยอาจจะตื่นเต้นซะหน่อยก็ได้อุ้ยอันนี้ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้าแต่ถ้าเกิดของเรามันมีราคาหน่อยใช่ไหมแล้วเราไปพูดแบบโอ้อันนี้ สองหมื่น ครับมันดูเหมือนขนาดเราเองยังรู้สึกว่ามันแพงเลยนึกออกใช่ไหมลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่ามันแพงเหมือนกันเขารับรู้ energy ที่ถูกส่งต่อไปได้แต่ถ้าเราใช้น้ำเสียงที่มันปกติมากๆอันนี้เท่าไหร่ละครับอ๋ออันนี้ สองหมื่น ครับหรือแบบอ๋อ สองหมื่น บาทเองครับทำให้มันรู้สึกมันถูกไปเลยแบบนี้ก็จะช่วยลดความรู้สึกว่ามันแพงหรือว่าลดกำแพงในใจลูกค้าไปได้บ้างเหมือนผมที่ทำงานเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยสิ่งที่ไม่รู้ไม่ได้เลยนะคือรายได้ของลูกค้าถ้าไม่รู้เนี่ยจะทำงานไม่ได้เลยเพราะมันจำเป็นมากถ้าเกิดไม่รู้รายได้ลูกค้าผมจะวางแผนการเงินให้ลูกค้าได้ยังไงต้องเพิ่มต้องลดอะไรตรงไหนใช่ไหมแต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสบายใจในการบอกรายได้ตัวเองไงครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมบอกผมก็ทำงานลำบากผมก็วางแผนให้เขายากเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปพูดแบบเออโทษนะครับพี่ถ้าเกิดพี่พอจะบอกได้เนี่ยพี่รบกวนบอกผมหน่อยนะครับว่ารายได้ต่อเดือนของพี่เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอ่าแบบเนี้ยมันดูเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่ค่อยกล้าถามไงแล้วพูดไปเลยอ่ะพี่รายได้เท่าไหร่นะครับอ๋อโอเคครับพี่เงินเดือนเท่าไหร่นะพี่ตอนนี้เนี่ยครับพูดให้มันเหมือนเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราต้องใช้มันจริงๆไม่ใช้จะทำงานไม่ได้ถ้าเกิดเราทำให้มันเป็นเรื่องปกติลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วอะไรอะไรก็จะง่ายขึ้นเยอะครับเพราะกำแพงในใจเขาจะลดลงข้อที่สิบสองนะครับทำให้เขารู้สึกว่าโชคดีจังเลยที่เจอเราทันเวลาอันนี้สั้นๆเลยแล้วกันนะครับคือถ้าเกิดเราทำให้เขารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรที่มันเข้ามาได้ทันเวลาพอดิบพอดีเลยเนี่ยมันจะทำให้เขาตัดสินใจได้เร็วขึ้นครับเช่นเราจะคุยไปคุยมาแล้วเจอว่าเฮ้ยสินค้าเรามันเหมาะกับชีวิตเขาในช่วงนี้พอดีเลยโอ้พี่พี่กำลังจะไปญี่ปุ่นเหรอโชคดีมากๆเลยที่พี่เจอผมก่อนที่จะไปญี่ปุ่นน่ะพี่จะไปเที่ยววัดใช่ไหมผมมีชุดตัวเนี้ยเหมาะกับการใส่ไปถ่ายรูปในวัดญี่ปุ่นมากเลยพี่เข้ากับบรรยากาศ มากๆ ดีนะที่เราเจอกันก่อนไม่งั้นพี่คงไปญี่ปุ่นแบบไม่มีเสื้อตัวนี้ใส่ถ่ายรูปแล้ว หรือแบบคุณอาจจะขายรถมือสองใช่ไหมโอ้พี่ดีนะที่พี่บอกผมก่อนว่าพี่กำลังจะเปลี่ยนรถอ่ะเนี่ยคันนี้ในสต็อกผมเนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์พี่มากๆเลย ผมมีนัดกับอีกคนที่เขาจะมาดูคันนี้อาทิตย์หน้าพอดีแต่เขายังไม่ confirm ถ้าพี่สนใจและเอาเลยเนี่ยผมให้พี่ก่อนได้เลย ถ้าเราไม่เจอกันก่อนนี่คันนี้คงหลุดไปกับคนอื่นแล้ววะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยจะช่วยเขารู้สึกว่าฉันโชคดีจังเลยและฉันต้องรีบตัดสินใจไปไวแล้วเพราะเขาจะรู้สึกว่าโห โชคดีจังเลยที่มาเจอเราทันเวลา ข้อที่ สิบสาม ครับ อย่าถามว่าสนใจไหม แต่ถามว่าเอาชิ้นไหน มีหลายคนครับเคยเห็นผมจากคลิปนี้ที่พูดถึงการใช้จิตวิทยา yes yes question
นายอยากล้างจานหรือเอาขยะไปทิ้งมากกว่ากัน ฉันล้างจานให้แล้วกันนายเอาขยะไปทิ้งเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้นายทำอะไร เฮ้ยสังเกตด้วยเหรอ ฉันใช้เทคนิค yes yes question น่ะมันคืออะไร ก็แทนที่จะถามคำถามที่นายมีโอกาสปฏิเสธ อย่างเช่นนายอยากล้างจานไหม ฉันถามคำถามที่คำตอบเป็นใช่ทั้งคู่ อย่างเช่นอยากล้างจานหรืออยากทิ้งขยะ ต่อให้นายจะปฏิเสธทั้งคู่ก็ได้ แต่ถ้าตอบแบบรีบๆ มันก็มีโอกาสที่นายจะเลือกสักอย่างมากกว่าปฏิเสธทั้งคู่ไง นี่ไม่รู้เรื่องพวกนี้มาจากไหนเนี่ย เพราะฉันติดตามช่อง Nack Siwakorn ไง
แล้วก็ถามผมว่า เฮ้ย ไอ้เทคนิคแบบเนี้ยเอามาจากไหน คำตอบก็คือจริงๆ มันคือเทคนิคจิตวิทยาการขายจากหนังสือ Tested Selling เนี่ยแหละครับ เพียงแค่ผมเอามาพลิกแพลงให้มันเป็นเรื่องอื่นจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนิดหน่อย หลักการก็คือมนุษย์เราเนี่ยครับชอบมีตัวเลือกอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเสนอทางเลือกให้ลูกค้า มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเลือกทางใดทางหนึ่งแน่ๆ ทีนี้ถ้าเกิดเราถามเขาว่าสนใจไหมคำตอบก็คือสนใจกับไม่สนใจ มันคือ yes no question ใช่ไหมใช่กับไม่ แต่ถ้าเราถามเป็น yes yes question ล่ะ เช่นพี่สนใจเป็นสีดำหรือสีขาวดีครับ ไม่ว่าเขาจะตอบอันไหน มันก็คือ yes ทั้งคู่คือการเลือกจะเอาทั้งคู่ ซึ่งเอาจริงมันก็มีคนที่เขาจะปฏิเสธทั้ง สอง อันเลยก็มี แต่การทำแบบนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสให้เขาเลือกอันใดอันหนึ่งมากขึ้น เหมือนผมกับแฟนครับเคยไปซื้อโดนัทที่ร้านหนึ่งตรงแถวสามย่าน พอผมไปเดินเลือกที่หน้าตู้นะ จากตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะซื้อชิ้นเดียวแน่ๆ แต่อยู่ๆพนักงานครับก็พูดขึ้นมาว่ารับเป็นโปรสามแถมหนึ่งหรือสี่แถมสองดีคะ มันทำให้ผมเอ๊ะขึ้นมาแล้วก็อยู่ๆก็มองไปที่ตู้แล้วก็มองหาโดนัทอันอื่นโดยอัตโนมัติเลยว่าจะเอาอันไหนเพิ่มดี แต่ดีที่แฟนผมมีสติและคุมน้ำตาลอยู่ก็เลยซื้ออันเดียวอยู่ดี แต่ก็อย่างที่เห็นครับแค่ถามขึ้นมาเนี่ยมันช่วยกระตุกต่อมเอ๊ะให้กับลูกค้า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการที่ทำให้เขาเลือกอันใดอันหนึ่งหรือว่าซื้ออะไรอันหนึ่งเพิ่มมากขึ้น แทนที่จะถามว่ารับเลยไหมครับสนใจไหมครับเอาไหมครับอาจจะถามว่าสะดวกเป็นโอนหรือเงินสดดีครับใส่ถุงกระดาษหรือถุงผ้าดีครับเอาไปส่งธรรมดาหรือ อี เอ็ม เอส ดีครับทึกทักไปเลยว่าเขาจะซื้อแล้ว ถ้าเกิดเขาจะปฏิเสธเดี๋ยวเขาปฏิเสธเอง การทำแบบนี้จะเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจครับคลิปยาวขนาดนี้เนี่ยแต่เชื่อไหมครับว่ามันยังไม่ถึงครึ่งของเนื้อหาเจ๋งๆจากเซตเสกเงินห้าเล่มนี้เลยนะมันมีอะไรดีๆอีกเยอะมากที่ไม่ใช่แค่จิตวิทยาการขายแต่รวมไปถึงความรู้ในการทำธุรกิจด้วยผมอยากให้คุณได้อ่านมากๆเลยและคุณจะเห็นโอกาสในการทำเงินในการหาเงินในชีวิตประจำวันเนี่ยเยอะขึ้นมากๆผมจะแปะลิงก์ทั้งห้าเล่มไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับไปซื้อมาอ่านกันได้แต่ละเล่มเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากและก็ไม่ได้อ่านยากขนาดนั้นแต่บอกเลยว่าคุณไม่มีทางอ่านรอบเดียวแน่ๆถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะแต่ถ้าใครยังไม่สะใจผมแนะนำให้ดูคลิปสิบคำแนะนำที่ดีที่สุดที่ผมเคยได้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองคลิปนั้นก็มีทั้ง mindset การหาเงินและการจัดการตัวเองแบบดีๆเยอะเหมือนกันสามารถกดที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย